สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับพาท่านผู้ชมมาดูผลการ แต่งกิ่งทุเรียนนะครับ เพื่อได้ทรงพุ่มสวยงาม ด้วยเทคนิค การเปลี่ยนทิศทางกิ่ง แบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้ เชือกดึงนะครับ แล้วก็เราจะได้ ทรงพุ่มที่สวยงามกรณีที่เรา อยากจะได้ต้นแบบ ทรงพุ่ม หรือว่าแบบพีระมิดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นทุเรียนมูซังคิงนะครับปลูกไว้ข้างบ้านครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูเทคนิคง่ายๆนะครับ โอเคครับ นี่ ก็เป็น ทุเรียน เสริมรากนะครับนี่ แล้วก็ให้ท่านมาชมนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านมาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก่อนหน้านี้มันเป็น กิ่งหลักต้นหลักนะครับแต่มันไม่ไปครับ ตัวนี้กลายเป็นไปดีกว่าโตดีกว่ากิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ผมก็เลยตัดยอดนี่นะครับ ตัดยอดเสียนะครับเพื่อที่จะชะลอ แล้วก็ให้กิ่งนี้ขึ้นมานะครับนี่ กลายมาเป็นกิ่งหลักนะครับมันก็เลยดูเอียงๆนะครับ ขึ้นมาตรงๆแล้วก็เอียงมานี่นะครับ จากนั้นไม่พอครับพอมาขึ้นมาถึงระยะนี้อีกนะครับ มันก็พยายามเข้ามาข้างในนี้อีกแล้วก็ตัดยอดอีกนะครับ ตัดอีกนะครับ นี่เทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันยังขึ้นตรงอีกนะครับ ขึ้นตรงอีกแล้วก็ตัดอีกนะครับนี่นะครับตัดอีก แต่ตอนนี้มันก็ออกมาข้างแล้วนี่นะครับเห็นยัง มันก็ออกมาข้างแล้วนะครับนี่ให้ท่านได้ชมนะครับ นี่นะครับ มันก็ออกมาข้างนะครับจากที่ พยายามที่จะขึ้นดิ่งตรงเกือบจะเป็นมุมฉากนะครับ เราต้องให้ทุเรียนออกข้างก็พยายาม เริ่มตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูกิ่งอื่นๆนะครับถ้าหากว่ามันพยายามขึ้นเก้าสิบองศานะครับ ทุเรียนถ้าให้สวยมันต้องออกอย่างนี้ครับนะ คือประมาณหกสิบกว่า ยิ่งดีนะครับหรือว่าต่ำกว่าหกสิบกว่าก็ยิ่งดีนะครับ อ่าแล้วมาดูกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้ก็พยายามเช่นกันนะครับมันพยายามขึ้นเก้าสิบนะครับเราก็ตัดครับนี่ นะครับตัดเลย พอเราตัดปุ๊บนะครับมันก็จะ มีกิ่งที่แยกอย่างนี้ครับเราก็ตัดตำแหน่งที่ ที่ตรงรอยกิ่งแยก เฉียงเฉียงไปอย่างนี้นะครับ ก็ดูองศากิ่งนะครับกิ่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่มันขึ้นอย่างนี้มันก็พยายามขึ้นตรงใช่ไหม เราก็ดูระดับนี้มีกิ่งนี้เฉียงอยู่ เราก็ตัดเลยนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับ นี่เห็นยัง ท่านที่ ชมอยู่นะครับนี่ นี่นะครับก็คือต้องต้องตัดนะครับถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งนะครับ มันก็จะได้ กิ่งที่พยายามแข่งกับ กิ่งหลักนะครับวันนั้นการอยากจะได้ทรงพุ่มสวยๆนะครับ ประโยชน์ก็คือ เอ่อเวลามันให้ผลผลิตนะครับ ก็จะได้ ตำแหน่งที่สวยนะครับมีกิ่งก้านที่จะให้ลูกเยอะ แล้วก็เรื่องราวของความโปร่งนะครับนี่ตามที่ท่านเห็นนะครับ ก็ช่วยให้ทุเรียนนี้ปลอดโรคนะครับ นี่นะครับท่านดูครับก็เป็นอีก เอ่อเทคนิคง่ายๆนะครับ การแต่งเราก็แต่งเรื่อยๆนะครับ พยายามมาดูบ่อยๆนะครับ ก็แต่งบ่อยๆนะครับ ก็ยังเช้าอยู่นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ เทคนิคการเปลี่ยนทิศทางของ กิ่งนะครับเพื่อได้ทรงพุ่มที่ เป็นพีระมิดแล้วก็สวยงามนะครับ เป็นทุเรียนที่ปลูกไว้รอบบ้านนะครับ นี่นะครับท่านท่านก็จะเห็นว่ามันมันดูดีขึ้นนะครับ กิ่งก็ยืดออกนะครับ นี่เราเปลี่ยนทิศทาง จากที่มันจะขึ้นดิ่งอย่างนี้เราก็ตัดเสียนะครับ อันนี้ก็เช่นกันขึ้นดิ่งนี้เราก็ตัดเสียนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ